สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปกินอาหารไทยที่ มากาติ มากาติ ถ้าสะกดผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคน วันนี้ไปกับคุณสามี Say hello หน่อย darling Say hello everyone อ่า รอเพื่อนเขามารับนะ เพื่อนเขากำลัง นั่งรถมารับ ก็เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารไทยที่ ที่มา มากาตินะทุกคน อื้อหือ ผมขาวมากเลยทุกคนดูสิ ขาวเต็มหัวเลย อืม เดี๋ยว จะนั่งรถไป เดี๋ยวเรา เราไปดูว่าอาหารไทยที่ ฟิลิปปินส์มะนิลาเนี่ยจะจะเหมือนอาหารไทยที่ประเทศเราหรือเปล่านะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นร้านอาหารไทยแล้วก็เป็นคนไทยทำนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นคนไทยทำหรือว่าเป็นคน ฟิลิปปินส์นะทุกคน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ โอเค นี่ทุกคนร้านร้านไทยนะ ร้านสวยมากทุกคน ว้าว
Why did she bring the other camera? She lost
นี่ทุกคน เขามาตำส้มตำให้ดูด้วย น้องมาตำส้มตำให้ดูด้วยนะทุกคน เป็นร้านอาหารไทยนะ ใน ในฟิลิปปินส์นะทุกคน เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยไหม ของเขาใส่เหมือนเราเลยนะทุกคน ว้าว อ่า โอเค นี่ร้าน ร้านใหญ่มากทุกคน นี่เป็นห้องรับรองนะทุกคน ข้างในนะ ว้าว
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. What did you lose exactly? The, your phone, your wallet, what else?
น่ากินมาก
And what, what did you lose?
โอ้ รสชาติดูแซ่บมากเลยทุกคน
So just the phone.
ว้าว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมารีวิว ว่าอร่อยไหมทุกคน อันนี้มะละกอนะทุกคน ว้าว เขาทำแบบสดๆเลยนะทุกคน ว้าว นี่ทุกคน ต้ม ต้มยำกุ้งนะ อันนี้ต้มข่าไก่ นี่ ส้มตำนะทุกคน เดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนดูว่าอร่อยไหมนี่ เห็นไหมทุกคน อ่ะ
No, the restaurant is good here, mate. This one's good.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป
And also, Mi- Michelin just started recognizing
This one here.
restaurant in the Philippines, but this one is Michelin selected.
อืม
Okay.
Yeah.
Okay, good, brilliant.
อืม
No, I don't go to.
There, there's quite like five or
อร่อยทุกคน
five to ten with stars,
Hmm.
อืม
one with two stars.
Right, right.
รสชาติอร่อย เหมือนอยู่เมืองไทยเลยทุกคน
So I guess it was just at the end of October they recognized.
อืม
Finally, we have Michelin stars.
อืม
Ah, <laughs>
น่ากินมาก อืม อันนี้ที่นี่เชฟ เชฟเป็นคนไทยนะ
you finished?
อืม โอเค เห็นไหมอร่อยมากทุกคน
Yeah.
It's when me and David, when he comes all the time, even in Malaysia.
อืม
I paid for the six weeks though.
โอเลี้ยง
Hmm.
I paid for the six weeks, so hopefully I get the six weeks.
อร่อยมากโอเลี้ยง
What do you mean six weeks?
More of gotta be done.
A small piece of the fish.
Later. ว้าว
Later.
อันนี้
Okay.
ปลาราดพริกนะทุกคน
Thank you.
โหน่ากินมาก
Thank you.
ว้าว
Thank you.
Yeah, yeah.
ว้าว อันนี้กุ้ง
Ah, okay. Thank you.
นี่แล้วก็
Thank you.
อันนี้ผัดกะเพราหมูนะทุกคน น่ากินมากอ่ะ อาหารไทยรสชาติเหมือนเมืองไทยเลยนะ อ๋อ อ่ะอ่า ว้าว ผัดกะเพราหมูรสชาติเหมือนเหมือนที่เมืองไทยเลยนะทุกคน
Before her.
อืม
I don't know how he ended up with someone. He's in a, such an
อื้อหือ
Okay.
เนาะ
Yeah, there's no.
เนาะว้าว น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน อันนี้คือช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะ ว้าว โอ้ช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยทุกคน อันนี้
This one's cute, oh.
ช็อกโกแลตเนาะ
Yeah.
อืม อันนี้อะไรเนี่ย นี่ ว้าว อืม อ๋อ <laughs> อืม อืม Wow, beautiful, isn't it? อ่า กันนะ For preference po. Ah, okay.